ตัวนี้เป็นแป้งที่เราผสมใหม่วันนี้เลยนะครับทุกคน
เราผสมได้สีที่ตามต้องการแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ ตัวนี้เราทำการหมักไว้แล้วนะคะ ก็จะเป็นคอ โครงไก่เราไม่ได้มีแต่โครงนะ
ครับ
ดูเนื้อนะคะ ทุกคนค่ะ
เนื้อเยอะครับ
เนื้อทั้งนั้นเลยนะคะนี่
ครับผม ครับนี่เลยนะครับเอาลงกระทะแป๊บเดียวนี่คือสียังสวยเลยนะครับทุกคน
นี่เลยนะคะ เราต่อเลยนะ ทอดต่อกันเลยนะคะ
ได้แล้วนะครับทุกคน
มาค่ะไก่เราเหลืองได้ที่แล้วนะคะ ได้เวลาแล้ว โอ้โห ดูแล้วนะคะ
นี่ครับเราเตรียมรอลูกค้านะครับ ยกโชว์หน่อยครับผมนี่ครับโอ้โหครับสวยมากครับ สวัสดีครับผมตลอนถ่ายคลิป YouTube วันนี้เราเตรียมร้านขายไก่ทอดแล้วนะครับ ตอนนี้แม่ค้าก็กำลังเตรียมไก่หมักไก่นะครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
หลังจากที่เราลงไปนะฮะปรับสูตรใหม่เมื่อวานนะครับกระแสดีมากๆนะครับบางคนก็มาบอกว่าสูตรที่แล้วทำไปก็ได้ผลเกินคาดนะครับก็ ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังเตรียมแป้งนะครับ ลง ไปในตัวน่องไก่นะฮะซึ่งตัวนี้ก็เป็นแป้งที่เราผสมเองนะครับแล้วก็น้ำหมัก น้ำซอสนี่คือเราก็ทำเองนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่นะครับ
นี่คือแป้งตัวใหม่นะคะ แป้งสูตรใหม่ แต่สูตรนี้เรายังไม่ได้เผยสูตรไปนะคะ แต่เป็นสูตรเก่าที่ว่าใช้ วัตถุดิบเยอะ บางคนหาอุปกรณ์หาวัตถุดิบหาอะไรไม่ได้ไงค่ะ เราเลยเซฟให้มัน
ครับผมเดี๋ยวสูตรนี้เราจะรอ ทำคลิปอยู่นะฮะรอนะครับทุกคนนะครับ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเรามีเวลาว่างๆอีกหน่อยนะคะ เพราะช่วงนี้คือเราขาดหลายอย่างมากค่ะ เพราะว่าหน้าร้านเราก็ยุ่งมากเลยค่ะ
ครับผม ก็มี FC นะฮะทักมานะครับโครงไก่นะครับ10 บาทคือน่ากินมากครับ คือให้เยอะส่วนน่องตัวนี้ก็เป็นน่อง13 บาทนะครับ
เราตั้งน้ำมันไว้แล้วนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปทอดไก่กันค่ะ เราล้างมือแล้วนะคะ ขออนุญาตใช้มือเลยนะคะ ใช้ที่คีบมันไม่ค่อยถนัด
น้ำมันนะครับเราตั้งวอร์มไว้แล้วนะครับ ก็เป็นกระทะใหม่ที่เรา ซื้อมาใหม่เลยนะครับเบอร์24นะครับ ราคาก็บอกไปในคลิปที่แล้วแล้วนะครับทุกคน
ใช่ค่ะ กระทะมีหลายขนาดหลายแบบนะคะ ตัวที่เราเอามานี่คือเป็น ก้นลึกนะคะ นี่มีด้านข้าง พี่ใหญ่ที่อยู่ด้านข้างนี้นะคะคือตัวเก่าที่เราใช้ใช่ค่ะ
ครับผมก็จะเป็นตัวเก่านะครับ
ก็คือก้นจะตื้นขึ้นมาหน่อยนึง แต่นี่คือน้ำมันจะลึกเป็นแอ่งด้านล่างเลยค่ะ
ครับผมก็ทอดไก่ก็สีสวยเลยนะครับ
เช็คน้ำมันก่อนเลยนะคะ นี่คือได้ที่แล้วนะคะ ถ้าแป้งที่เราสลัดลงไปนะคะ ฟูขึ้นมาเลยโดยที่ไม่ต้องรอเวลานะคะ คือเราสามารถเอาไก่ลงได้เลย นะคะ คือน้ำมันร้อนจัดนะคะ
วันนี้เราจะทอดเฉพาะน่องแล้วก็โครงไก่นะครับ ซึ่งปลายปีก ตอนที่ผมไปซื้อที่ห้างนะฮะมันยังไม่เข้านะครับ ของยังไม่เข้าก็ไม่ได้มานะครับวันนี้
ใช่ค่ะ ลงรัวๆเลยนะคะวันนี้
ย้ำนะครับว่าตัวที่เราทอดวันนี้นะฮะจะเป็นแป้งที่เราปรับสูตรใหม่นะครับ เดี๋ยวรอ ดูคลิปเต็มนะฮะวิธีสอนวิธี ผสมแป้งแล้วกันนะครับ ไม่ง่ายครับแล้วก็ประหยัดต้นทุนนะครับใครก็ทำได้นะครับ มีเก็บไว้นี่คือค้าขายได้กำไรดีแน่นอนครับผม
ก็คือตั้งเวลาไว้เลยนะคะ15 นาทีเดี๋ยวเรามาดูกัน
ครับผมเดี๋ยวทางแม่ค้าเขาจะตั้งเวลาไว้นะ15 นาทีนะฮะ
ใช่ค่ะ
หลังจาก15 นาทีเดี๋ยวเรามาดูนะฮะตัวน่องไก่นะครับว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับ
ใช่แล้วค่ะ เราลงหมดแล้วพอแป้งเซ็ตตัวหน่อยนึงแล้วนะคะเราเขี่ยไม่ให้เขาติดก้นกระทะได้เลยนะคะลองคนดูหน่อยนึง นะคะเช็คไก่เช็คแป้งนะคะ แล้วก็ทิ้งน้องไว้ในนี้ได้เลยค่ะ ผ่านไป10 นาทีครึ่งนะคะเหลืออีก4 นาที ยังนะคะ แต่สีได้แล้วจะเพื่อความสุกข้างในอีกหน่อยนึง นี่แหละค่ะ เราจะไม่ใส่เยอะนะคะเราจะ ทอดขึ้นเรื่อยๆเพื่อที่จะให้ลูกค้าเราได้ทาน ใหม่ๆร้อนๆเลยนะคะ วันนี้ไม่มีติดดองนะคะใครเร็วใครได้เหมือนเดิม
ครับผมวันนี้เราลงน่องเยอะครับวันนี้แล้วก็โครงไก่เยอะมากครับวันนี้
ใช่ค่ะ
คือลูกค้าบอกว่าติดใจโครงไก่นะ10 บาทนะครับ
เมื่อวานนี้ก็มีคนมาถามแต่น่องจนถึงมืดเลยนะคะก็คือน่องหมดตั้งแต่หัววันเลยนะคะก็คือ
ครับ นี่นะฮะ เมื่อกี้ก็มาแล้วลูกค้า
มาถามหาไส้กรอกแดงกับมาถามหาปีกไก่น้อยนะคะปลายปีก
ครับ
ทิ้งไว้นี่แป๊บนึงค่ะ
ได้แล้วนะครับทุกคน
มาค่ะไก่เราเหลืองได้ที่แล้วนะคะ ได้เวลาแล้วโอ้โห
เดี๋ยวเราพักน้ำมันไว้ก่อนนะครับแล้วเราจะเอาไปวางขายหน้าร้านนะครับ
ค่ะ หนักมาก
ครับ
ครับจะตัวผมยังยาว
ลูกค้ามาบุกถึงกระทะเลยนะครับ ตอนนี้โอ้โห เอากี่น่องครับ
น้อง13 2น้อง25เจ้า
เอา2น่องนะครับ ครับผมรอแป๊บหนึ่งครับผม
นี่เลยนะคะ ขายกันแบบ อยู่ในร้านอย่างนี้เลยนะ2น่องเนาะ
2น่องครับผมลูกค้านะครับ
นี่เลย
ทอดขึ้นนี่คือมารออยู่หน้ากระทะเลยนะครับ ตัวนี้เป็นแป้งที่เราผสมใหม่วันนี้เลยนะครับทุกคน
เราต้องย้ายกระมังนะคะ เพราะว่าโครงไก่จะได้ลงไปชุบได้ เพราะว่าโครงไก่เรามี ขนาดโครงที่ใหญ่กว่าน่องนะคะ นี่ค่ะ เราจะเติมสีลงไป
ถ้าเป็นโครงไก่เราจะใส่สีนะครับ ตัวนี้เขาเรียกเป็นอะไรนะฮะตัวนี้
เป็นสีผสมอาหารค่ะ
แล้วก็จะหยอดลงไปนิดนึงนะฮะดูสีแป้งเอานะครับ ตัวสีแป้งเขาจะออกเป็นสีส้มๆนะครับ
เราผสมได้สีที่ตามต้องการแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ ตัวนี้เราทำการหมักไว้แล้วนะคะ จะเป็นคอ ส่วนคอนะคะ นี่เป็นโครงตูดค่ะ
เป็นส่วนของโครงไก่นะครับ เราจะมาสับเป็น3ส่วนนะครับ เป็น3 ชิ้นนะครับผม
3 ท่อนใช่ค่ะ3ชิ้น
ครับแล้วก็ขายเป็นชิ้นละ10 บาทซึ่งเราขายตามบ้านนอกนะตามต่างจังหวัดมันจะขายง่ายนะครับ
10 บาท นี่นะคะ โครงไก่เราไม่ได้มีแต่โครงนะ
ครับ
ดูเนื้อนะคะ ทุกคนค่ะ
เนื้อเยอะครับ
เนื้อทั้งนั้นเลยนะคะนี่เนื้อที่ติดโครงนะคะ
ครับผม
นี่เราไปเลือกเองกับมือนะ
ครับ ถ้าเราทอดโครงเดียวขาย30 บาทมันก็จะขายยากนะฮะตาม
ใช่ค่ะ
ต่างจังหวัดนะครับ ตามบ้านนอกนะครับแล้วก็พลิกแพลงนะฮะสถานที่นะครับ วันนี้เราเตรียมมาเยอะครับวันนี้ตัวนี้ขายดีครับ ทดลองขายครั้งแรกนะครับ เมื่อวานที่ผมลงคลิปไปนะฮะวันนี้ก็เป็นวันที่2นะฮะที่เรา นำโครงไก่มาขายนะครับ ซึ่งลูกค้าก็ ซื้อไปกินเองก็ได้นะฮะไปให้
น้องๆก็ได้
น้องๆก็ได้นะครับ อันนี้เราใช้เวลาหมักก็หมักตั้งแต่
หมักข้ามคืนค่ะ
หมักข้ามคืนได้เลยนะครับ ก็อย่างน้อยก็ขั้นต่ำก็3ชั่วโมงนะครับ สูตรน้ำ
ใช่ค่ะ
ซอสหมักไก่ของเรานะครับ
คือถ้าเรามีเวลาไก่ทุกอย่างนะคะ ของเราจะหมักข้ามคืนทั้งหมดเลยนะคะ เพื่อให้ รสชาติได้ซึมเข้าเนื้อไก่เลยนะคะ นี่เลยค่ะ ไปค่ะ ไปทอดกัน
น้ำมันเราก็ตั้งร้อนไว้ตลอดเวลานะครับ เพราะว่าเราจะทอดตลอดนะ ทอดไปเรื่อยๆนะครับทุกคน
ลงนะคะ เอาลงได้เลย ไม่ว่าจะเป็นคอเป็นโครงเป็นชิ้นส่วนทุกอย่างนะคะ
กระทะของเรานะฮะ ที่เราใช้กระทะใหญ่ขึ้นเพราะว่า เราทอดปริมาณเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็โครงไก่ คือโครงไก่เขาจะชิ้นใหญ่มากนะฮะ ถ้าเราทอดกระทะเล็กมันก็จะใส่ได้น้อยนะครับ
ดูน้ำมันนะคะ ได้ฟังเสียงน้ำมันนะคะ เสียงน้ำมันเดือดจัดเลยนะคะ
ตัวนี้เราจับเวลาเมื่อวานนะก็ประมาณ
10 นาทีค่ะ
10 นาทีนะครับ
8 ถึง 10 นาที เราไม่เอาใส่หมดนะคะ ถ้ามันเต็มกระทะปั๊บเราหยุดได้เลยนะคะ
ตัวนี้ก็พอแล้วเนาะเต็มกระทะแล้วนะครับ
ได้ค่ะ เราก็ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าเราลงไปเสร็จหมดแล้ว เรารอให้ไก่เซ็ตตัวแป๊บนึงนะคะ เราก็ทำการเขี่ยขึ้นจากก้นกระทะอย่างนี้ได้เลยค่ะ
เพื่อไม่ให้ไก่แล้วก็แป้งนะครับติดกระทะนะฮะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเราไม่ทำก็จะมีส่วนใดส่วนหนึ่งของไก่นะก็จะติดกระทะแล้วก็ ทำให้มันไหม้นะครับ มันก็จะไม่สวยนะฮะ
คือมันก็ขึ้นอยู่กับน้ำมันนะคะ ถ้าเราใส่น้ำมันเยอะก็ไม่มีทางติดแต่ค่ะคือเราก็เขี่ยเพื่อเช็ดลูก
ครับผม
เนื้อไก่กับแป้งนะคะ
ครับนี่เลยนะครับเอาลงกระทะแป๊บเดียวนี่คือสียังสวยเลยนะครับทุกคน
ใช่ค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวเราเอาน่องนะครับไปเทรอขายหน้าบ้านนะครับยกโชว์หน่อยครับผมนี่ครับโอ้โหครับสวยมากครับ นี่ครับมาเลยครับมาเลยครับ น่องไก่มาแล้วครับ กระทะแรกครับวันนี้13 บาท2น่อง25 บาทครับผม
อย่างนี้เลย
นะครับ นี่ลูกค้าก็เริ่มมารอแล้วนะครับตอนนี้ น้ำแข็งใสนะครับลูกชิ้นทอดนะครับนี่นะฮะ ในระหว่างที่รอโครงไก่สุกนะครับ ก็มีลูกค้ามาสั่งขนมหวานนะครับ เราไม่มีแค่น้ำแข็งใสนะครับ มีขนมหวานก็มีนะ
ได้ค่ะ
ตัวนี้ลูกค้าสั่งแบบใส่ถุงนะครับ
ใช่ขนมปังเอาลงมาหรือยังคะ
ยังเลยครับ
<laughs> ให้ดูหน่อยค่ะ ขนมปังเราอยู่ด้านบน <laughs> นี่ เอาลงมาจากด้านบนนะคะ
เราเสกมานะฮะ
นี่เลยค่ะ เสียง เคล็ดลับให้กรอบนะคะ แล้วก็กรอบได้นานนะ เพราะว่าเดี๋ยว เราก็ใส่โหลนี้นะคะ โอ้โหขอโทษค่ะ นี่เดี๋ยวเราก็ใส่ในโหลนี้ แล้วก็ใส่ในโหลไว้นะคะ อันนี้คือจะเอาเป็นของหวานนะคะ เป็นน้ำกะทิ ใส่ทุกอย่างเลย
ใส่ทุกอย่างนะครับ ท็อปปิ้งเรามีกี่อย่างนะ
วันนี้หมดไปแล้ว2อย่างค่ะ2หรือ3
ท็อปปิ้งเรามี9 อย่าง
ฟุตสลัดหมด ใช่ค่ะ ฟุตสลัดหมด แล้วก็ ลอดช่องหมด แล้วก็อะไรอีกอย่างหนึ่งนะ เมื่อกี้ที่หมดไป ขายเพลินค่ะลืมนะคะ
นี่ครับ
แต่วันนี้เหลือกี่อย่างคะ2 4 6 เหลือ7อย่างค่ะตอนนี้
7อย่างนะครับหมดไปแล้ว2อย่างนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่
ขนมหวานนะครับถุงละ10 บาทนะท็อปปิ้ง9อย่างนะครับใส่ให้ทุกอย่างเลยนะฮะ นี่ขนมปัง
ใช่ค่ะ มาหอมเบ้าน้ำแข็งเลยเจ้า อ๋อ ได้เลยเจ้า
นี่เป็นน้ำกะทินะครับ
น้ำกะทิใส่น้อยเพราะเดี๋ยวมันจะเย็น
นี่จะเป็นน้ำเชื่อมนะครับ
ใช่ค่ะใช่
เพราะน้ำกะทิอ่ะ
หืม
อ้ำน้อยก็ได้
หือเอ๊ะ
มันให้ห่อนขาด
มัดก็เจ้า
มัด
ไม่มัด
ไปแบบนี้เลยนะคะ
ไปแบบนี้เลยนะครับผม
เดี๋ยวเอาช้อนตักกินอย่างนี้แหละ
ขอบคุณค่ะ
ช้อนตักกินเลยนะครับนายกโชว์หน่อยครับ
ช้อนตักกินเลย
ช้อนตักกินเลยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผม
เยี่ยม
ตัวนี้เราก็จะ หยิบใส่โลไว้นะครับตัวนี้เราลง กี่แถวครับวันนี้
ขนมปัง3แถวค่ะ
3แถวนะครับหมดทุกวันนะครับ
หมดทุกวันค่ะ เครื่องเราก็หมดทุกวันน้ำแข็งเรา
ครับ
ก็เต็มที่สุดก็50กว่าแก้วขึ้นไปแต่ละวันนะคะ
ครับผมก็ 50-60 แก้วเลยนะครับต่อวันนะฮะ
ก็คือ บางวันก็มาเรื่อยๆนะคะ บางวันก็มาพร้อมกันทีเดียว
ครับช่วงนี้อากาศหน้าร้อนนะครับเข้าหน้าร้อนนะเข้าเมษานะฮะ
ใช่ค่ะ
ใครที่จะมาเที่ยวสงกรานต์นะพะเยา เชียงรายนะครับแวะมาเที่ยวบ้านเราได้นะครับยินดีต้อนรับครับผม
บ้านเรามีน้ำแข็งใสนะ มาเที่ยวบ้านเราได้ค่ะ
โอเคครับตอนนี้เราก็ทอดโครงไก่ไว้นะฮะเดี๋ยวเราไปดูโครงไก่กันนะครับว่าไก่สุกหรือยังนะครับ
ใช่ มาเช็คไก่กันนะคะ สีสวยแล้วนะคะแต่ว่ายังไม่ได้นะคะ
รออีกนิดนึงนะฮะ
รออีกนิดนึง เอาไว้ในนี้ได้เลยค่ะ เราก็จะเดินไปเดินมาสลับกันอยู่อย่างนี้นะคะเพราะถ้าลูกค้าซื้อของเราก็วิ่งไปขายของเราก็จะเอาน้องไว้ในนี้ มาค่ะทุกคนค่ะชิ้นไหนสุกก่อนตักขึ้นก่อนได้เลยนะคะเพราะว่าแต่ละชิ้นส่วนจะสุกไม่เท่ากัน อย่างตอนนี้ก็คือมีคอกับโครงตูดนะคะด้านล่างพวกนี้สุกแล้วนะคะ มีโครงกับโครงตูดที่สุกแล้วนะคะแต่คอเรายังไม่ได้นะคะเพราะคอมันจะมีส่วนที่เป็นมันเยอะๆนะคะ ต้องทอดให้ความไล่ความมันของตัวส่วนคอเขาออกก่อนนะคะ
โอ้โหอยากบอกว่าคือชิ้นละ10 บาทมันคุ้มมากนะครับทุกคนดูนะฮะ
มาค่ะทุกคนค่ะเราคีบคอไปพร้อมกันเลยนะคะได้แล้วค่ะ เราแอบน้องไว้ข้างๆนะ เดี๋ยวเราไปเทพร้อมกันเลยนะคะ โอ้โห
ครับ
ดูสี ดูเสียง
ไก่ทอดนะครับชิ้น10 บาทนะครับโอ้โหนะฮะ จะบอกว่ามันใหญ่มากแล้วก็คุ้มกับราคานะครับผม
มากค่ะ
ซึ่งใครอยากกินราคานี้ต้องมาที่พะเยานะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราเอาไปเทหน้าร้านเลยนะฮะลูกค้ารอแล้วนะครับตอนนี้
มาค่ะเทแล้วนะคะ
นี่ครับเราเตรียมรอลูกค้านะครับ เราจะทอดนะฮะตั้งแต่ บ่าย 2:30นะฮะถึงประมาณ6 โมงเลยนะครับทุกคนทอดไปเรื่อยๆนะครับ
หมดก่อนก็คือปิดเตาก่อนได้เลยค่ะ
ครับ นี่ครับก็เป็นนะครับ สูตรไก่ทอดหน้าบ้านของเรานะครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราไปเอาน่องลงนะคะ ตามมาเลยค่ะ นี่เลยนะคะเราต่อเลยนะ เราต่อกันเลยนะคะ
เอาลงทีละน่องนะครับทุกคนทอดไปเรื่อยๆเลยนะครับวันนี้
ใช่ อันนี้คือสูตรของเรานะคะเราทำแบบนี้เราขายแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆจะเอาออกขายตามตลาดนัดหรือว่าเอาออกขายตามพื้นที่ที่ลูกค้าเยอะๆคนเยอะๆก็คือลองปรับสูตรดูนะคะ อาจจะเทรวดเดียวได้ไหมคือผสมแป้งไม่ต้องให้เหลือเยอะอย่างเงี้ยค่ะแป้งเหลือเยอะอย่างนี้เดี๋ยวเราก็ไปชุบโครงไก่ทอดได้อีกนะคะ ก็คือเราใช้แป้งตัวเดียวกันอยู่แล้วนะ พอแป้งเซ็ตตัวแล้วนะคะ ลงแล้ว เราคนดูได้เลยค่ะ
ไม่ให้ตัวไก่ติดกระทะนะครับทุกคน
ใช่ค่ะ
เอาลงแป๊บหนึ่งก็คนได้เลยนะครับ
ไก่จะติดกัน กระจายน้องออกจากกันได้เลยนะคะเนี่ย
โอเคครับเดี๋ยวเรารอนะครับ ประมาณ15 นาทีเราก็จะตั้งเวลาไว้นะฮะ ซึ่งสูตรนี้เราทดลอง ทอดอยู่นะครับเราเลยตั้งเวลานะฮะ เพราะว่าวันนี้เราขายเป็นวันที่2นะสูตรแป้งตัวนี้นะครับเราเลยตั้งเวลานะฮะ ถ้าต่อไปก็ กะเอาดูสีเอานะครับทุกคน
ใช่ค่ะ
นะฮะ นี่ครับมาแล้วนะครับหลังจากที่ผมไม่ว่างไปถ่ายเลยนะครับ มาขายลูกชิ้นทอดแล้วก็ไก่ทอดนะฮะแล้วก็ไส้กรอกแดงก็ขึ้นมาแล้วนะครับทุกคน ก็เป็นบรรยากาศนะครับผม ไก่ทอดหน้าบ้านของตะลอนถ่ายคลิปนะครับนี่เลยนะฮะ
เราต้องบอกว่าถ้าแม่มาก็จะวุ่นวายหน่อยนะคะเมื่อกี้
ครับผม
ไปแล้วค่ะ1ล็อต
นี่ครับก็แวะมาเยี่ยมเยียนอุดหนุนได้ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับตะลอนถ่ายคลิปนะครับต้องขอบคุณนะครับที่ติดตามคลิปเราจนจบนะฮะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม